โจรใต้ไม่หยุดก่อเหตุช่วงเดือนรอมฎอน ลอบวางระเบิดชุดคุ้มครองครูอำเภอรามันจังหวัดยะลา ทหารบาดเจ็บ แปด นาย เกิดเหตุโจรใต้ลอบวางระเบิดน้ำหนัก แปดสิบ กิโลกรัม โดยใช้วิธีการฝังไว้ใต้ทางรถไฟเพื่อหวังสังหารเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยครู เบื้องต้นมีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ แปด นาย โดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรอำเภอรามันจังหวัดยะลาพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าตรวจสอบเหตุลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ทหารชุดรักษาความปลอดภัยครูที่เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณริมทางรถไฟทางเข้าหมู่บ้านก่อนถึงตลาดบาลอประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ในที่เกิดเหตุนั้นพบรถบรรทุก สิบ ล้อ จี เอ็ม ซี หมายเลขทะเบียนกงจักร เจ็ดหกเก้าหกห้า แรงระเบิดนั้นส่งผลทำให้กระโปรงและล้อด้านหน้าและล้อหน้าด้านขวาที่อยู่ฝั่งคนขับนั้นพังยับเยิน พร้อมกับพบหลุมระเบิดอยู่ริมรางรถไฟ ลึกประมาณ สองจุดห้า เมตร กว้าง สี่จุดห้า เมตร โดยที่มีเศษสะเก็ดระเบิด ชิ้นส่วนวงจรโทรศัพท์มือถือ รวมถึงเศษถังแก๊สปิกนิกกระจายไปทั่วบริเวณ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ทหารสังกัดร้อยรอหนึ่งห้าสองสามสี่ ชุดเฉพาะกิจยะลา สิบสอง จำนวน แปด นาย ได้นำรถ จี เอ็ม ซี ออกจากฐานบ้านบาลอ เพื่อรักษาความปลอดภัยคณะครู เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุคนร้ายได้นำเอาระเบิดแสวงเครื่องบรรจุในถังแก๊สปิกนิกจำนวน สอง ถัง น้ำหนักรวมไม่ต่ำกว่า แปดสิบ กิโลกรัม ซึ่งได้ฝังไว้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา และได้จุดชนวนระเบิดเมื่อคณะทหารเดินทางมาถึง เสียงระเบิดนั้นดังสนั่นไปถึงตลาดเมืองรามันที่อยู่ห่างออกไปประมาณ ห้า กิโลเมตร ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะก็ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ทหารได้รับบาดเจ็บ แปด นาย และชุดกู้ภัยก็ได้นำผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดนั้นส่งโรงพยาบาลรามัน ส่วนคนร้ายนั้นคาดว่าน่าจะเป็นพวกก่อความไม่สงบที่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่เพื่อก่อเหตุสร้างสถานการณ์ในช่วงเดือนรอมฎอนค่ะ